สุดค่ะ4 เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ประมาณ 5 เดือนครึ่งแล้ว ใช
อืม่
เป็นไงบ้างคะแบบวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะคุณ
วันนี้ที่รอคอยจริงๆก็เป็น <tsk> จริงๆก็ ท้อไปหลายรอบแล้ว คิดว่าแบบไม่น่าได้แล้ว เพราะเราก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายน้องก็มาก็ <tsk> ดีใจมาก ตอนนี้ก็เห่อมากทั้งตัวเองแล้วก็ตัวสามีด้วย <chuckles>
สามีดูแลดีแค่ไหนคะคุณตู่
แพ้ไหมคะแพ้
เขาจะดูแลเรื่องอาหารการกินซึ่งเรื่องถนัดของเขา แล้วก็ด้วยความที่เราไม่แพ้เลยอะ เราก็จะ อยากกินทุกอย่างในโลก แล้วก็ห้ามไม่ได้ ห้ามแล้วแบบ น้ำตาจะไหลอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะกินต้องได้กินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุณสามีเข้าใจใช่ไหมคะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ของคุณแม่ท้อง
จะขึ้นลงเฉพาะตอนหิวอย่างเดียว <chuckles> เพราะมันหิวแบบ หิวจริงๆ หิวแบบ ต้องกินตอนนี้ไม่กินไม่ได้คือแบบ พอไม่กินแล้วจะเป็นลม
อืมขอย้อนไปนิดนึงค่ะความพยายามที่ผ่านมาเราแบบพยายามขนาดไหนคะกว่าจะแบบสำเร็จครั้งนี้
ก็พยายามมาเยอะก็ระยะเวลา4ปีเนี่ยน่าทำไป ICSI ไปประมาณรอบที่ได้เนี่ยคือรอบที่9
อ๋อ
<chuckles> รอบที่9แต่ว่าโชคดีที่แบบอย่างบางคนทำมันไปแล้วแบบตัวจะบวมหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะมีแบบแพ้ฮอร์โมนอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่แพ้ก็เลยตัวไม่ได้บวมมากอย่างบางคนรุ่นน้องทำไป2 ICSI ไป2ครั้งอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักขึ้นมา8กิโล
อืม
แต่ว่าเราโอเคยังแบบสามารถแบบ control ได้อะไรเงี้ย
แล้ว
ก็เลยโอเคชิล
ระหว่างทาง4 ปีเรามีท้อมีอะไรบ้างไหมคะ
ๆมีช่วงท้อแล้วก็ไม่เอาแล้ว
อืม
แล้วก็หยุดไป8เดือน
อืม
แบบไม่เอาแล้ว จน พี่บุ๋มปนัดดาค่ะ <chuckles>
เอาท้องมาโชว์หน่อย
ไม่
เป็นแรงบันดาลใจ
เห็นพี่บุ๋มแบบยังท้องได้ไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
เฮ้ย เราก็ต้องได้ดิอะไรอย่างเงี้ย ฝากบอกพี่บุ๋มขอบคุณนะคะ
อ๋อแสดงว่าพี่บุ๋มก็เหมือนเป็นคนจุดประกายให้คุณตู่รู้สึกว่าเรามีความหวัง
<chuckles> ใช่เพราะตอนแรกเรารู้สึกว่าเราอายุเยอะแต่แบบอุ๊ยพี่บุ๋มยังได้เราก็น่าจะ ลองอีกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วินาทีที่เราทราบกันนะคะมีร้องไห้มีแบบว่า
โอ้โห น้ำตาไหล <chuckles> คือพอเราอย่าง ICSI พอเรามีการฝังตัวอ่อนใช่ไหมคะคุณหมอจะให้อยู่นิ่งๆเลย11วันแล้วก็ให้อยู่บนเตียงเดินได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยระหว่างนั้นน่ะบางทีคุณหมอก็บอกว่า จริงๆแอบตรวจได้นะถ้าฮอร์โมนมันขึ้นน่ะตรวจก็จะขึ้น2ขีดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นก็คือไม่กล้าตรวจเลยเพราะว่า เหมือนเรา fail มาเยอะเยอะมากแล้วก็ไม่กล้าตรวจจนกระทั่งวันที่ไปให้คุณหมอนัดตรวจเลือด ก็เลย แล้วพอคุณหมอบอกว่าเอ้ยค่าฮอร์โมนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ฟังอะไรแล้วก็ร้องน้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาไหล
พี่ วินกับคุณตู่ใครร้องไห้หนักกว่ากันคะ
นี่ร้องไห้หนักกว่า ร้องหนักมาก แต่ว่าวินเขาจะออกเป็นทางแบบดีใจมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เห่อแบบ อย่างตอนเนี้ยคุณหมอบอกว่าเขาเริ่มได้ยินแล้ว
อา
คุณพ่อเขาก็จะเริ่มเล่านิทานละ แพนด้าน้อย ปลาวาฬ อะไรของเขา แล้วก็มีเสียง2เสียง3เป็นตัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเล่านิทานอยากให้ลูกจำเสียงพ่อได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่
ตอนนี้คุณหมอมีให้ระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ระวังเรื่องน้ำหนัก <chuckles>
อ๋อ
เพราะว่า คุณหมอกลัวภาวะเบาหวานที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์นะมันจะมีผลต่อการ เพราะยังไงน่าจะต้องเป็นไม่น่าคลอดธรรมชาติได้ คาดว่าน่าจะต้องผ่าคลอด แล้วถ้าเกิดเป็นเบาหวานในช่วงที่ต้องผ่า มันจะต้องมีเรื่องของการสำรองเลือด หลายอย่างอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยพยายามอยากจะให้ควบคุม แล้วตอนแรกที่ไปหาคุณหมอตอนไปฝากครรภ์ครั้งแรกอะค่ะ น้ำหนักขึ้นมา2กิโล แล้วคุณหมอก็บอกว่า อุ๊ยคุณจะต้องลดก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกคุณหมอได้ เดี๋ยวอีกเดือนนึงอะกลับมาเจอคุณหมอ เดี๋ยวลดน้ำหนักมาให้ กลับมาหาคุณหมออีกรอบนึง น้ำหนักขึ้นมาอีก2โล <chuckles> คุณหมอเขาบอกว่าเดือนหน้าจะต้องไม่ขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องงดของหวานของมันของทอดแล้วก็งดแป้งอะไรอย่างเงี้ย ข้าวขาวกินไม่ได้ ต้องกินพวกข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย น้ำตาลชานมไข่มุกนี่คือ bye bye บอกลากันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอน
ตอนนี้ทราบเพศหรือยังนะคะ
เดี๋ยวมาแจ้ง เดี๋ยวประกาศอีกที เดี๋ยวจะมีงานจัดประกาศอีกทีนึงค่ะ
ตอนที่คุณตู่ประกาศข่าวดีก็คือครบรอบแต่งงาน 4 ปี4 เดือน
4 ปีพอดี
คือด้วยเราท้องตอนอายุเยอะ เราก็เลยรอผลตรวจนิปก่อน เพื่อมั่นใจว่าแบบโอเคลูกสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆอะไรเงี้ย แล้วพอผลตรวจนิปออกมาปุ๊บ อีกแป๊บนึงอ่ะ อีกประมาณเดือนนึงจะถึงวันครบรอบ เราก็เลยบอกเออเราฮึบไว้ก่อนละกันว่าแล้วตอนนั้นท้องก็ยังไม่ได้ออกเยอะ ก็ยังแต่งตัวได้ปกติอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยฮึบไว้จนวันครบรอบ 20 ธันวา แล้วก็ประกาศตอนวันที่ประกาศก็ประมาณ 4 เดือนครึ่งแล้ว
อืม เป็นความบังเอิญใช่ไหมคะพยายามมา4ปีแล้วก็ครบรอบ4ปีที่แต่งงาน
เออ นี่ก็
สำเร็จพอดีเพิ่งรู้เหมือนกัน
พี่ทักก็เพิ่งคิดเหมือนกัน <chuckles> พี่ทักก็เพิ่งคิดเหมือนกันว่าเออใช่
<laughs> เพิ่งสังเกต
เขาก็อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะมาอะไรเงี้ยค่ะ
บางคนแอบตั้งชื่อแล้วถ้า4-5เดือนของเรามีหรือยังคะ
แอบมีคิด แล้วก็แบบ แฟนเพจอะไรเงี้ยก็มาช่วยคิดกันเยอะมาก แต่สุดท้ายเราก็ต้องรอวัน ว่าแบบมันจะมีสระพยัญชนะอะไรที่ไม่ถูกกับวันที่น้องเกิดอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องรอค่ะ แต่ว่าชื่อเล่นก็พยายามจะคิดไว้เยอะ มีคนช่วยคิดเยอะมาก
ช่วงนี้คุณตู่ต้องแบบพักงานหรือว่าแบบอยู่บ้านหรือว่ายังไง
เบรก เบรกงานบ้างไหมคะ
พักงานอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึง <chuckles> แต่ว่าพยายามจะไม่เครียดมากกว่า หมายถึงว่าเราก็ทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าพยายามปล่อยวางไม่เครียดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม วางแผนหลังจากนี้จะช่วยกันเลี้ยงเองหรือว่าแบบก็หาพี่เลี้ยงแหละอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะต้องหาพี่เลี้ยง เพราะว่า ลูกคนแรกเนาะแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าไม่รู้ ออกมาแล้วเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าให้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญจ้างแบบนางพยาบาลดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะอืม
ก็คือได้คลอดปลายปี
น่าไม่ค่ะคลอดประมาณกลางปี
กลางปีอ๋อ
ใช่ๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
อ๋อค่ะ
ฮะ ยังไม่หมดกลับก่อนเลย ยังไม่หมด โอเค